วัสดีค่ะขวัญใจ Style วันนี้จะพาทุกท่านมาดูแปลงอะโวคาโดที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ เป็นที่ที่เขาเคลมว่าเป็นจุดที่อากาศหนาวที่สุดใจกลางสยามนะแก่นมะกรูดนะคะ ที่นี่ก็จะปลูกอะโวคาโดเยอะเลยเดี๋ยวตามขวัญใจ Style ไปดูว่า อะโวคาโดเขาเป็นแบบไหนนะคะแล้วเรามาส่งเสริมอะไรกันวันนี้ค่ะอะโวคาโดของที่นี่นะคะ อายุก็น่าจะมากกว่า สิบ ปีขึ้นไปนะคะ สังเกตที่นี่แสดงว่าเป็นพื้นที่ในการปลูกอะโวคาโดมานานมากแล้วนะคะ เท่าที่สังเกตก็จะมี ทั้งเรื่องของพันธุ์ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดต้นพันธุ์ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดเพราะมันมีลำต้นสูงใหญ่แล้วก็ตั้งตรงแบบนี้นะคะ บางพันธุ์นะคะเขาบอกว่าได้รับพันธุ์ดีมาจากทางภาคเหนือนะคะ เมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนก็เอามาปลูกนะคะ นะคะ ก็จะเห็นมันต้นใหญ่มากๆเลยนะคะกำลังออกดอกซึ่งถามว่าเจ้าของแปลงเนี่ยจำพันธุ์ได้ไหมนะคะเขาบอกว่าเขาจำพันธุ์ไม่ได้ว่าเป็นพันธุ์ไหน แต่ก็มีวิธีการของเขานะคะ ก็คือการที่เขามาเสียบนะคะเอาพันธุ์ดีนะคะ เช่นพันธุ์บัคคาเนียมาเสียบกิ่งทางด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นที่นี่ก็เลยจะกลายเป็นต้นแฟนซีซะส่วนใหญ่นะคะ คือฝั่งหนึ่งเป็นพันธุ์หนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นพันธุ์หนึ่งค่ะที่แก้ปัญหาของที่นี่ก็คือนะคะ เห็นสองกิ่งไหม กิ่งนี้เป็นกิ่งพันธุ์ต้นหนึ่งนะคะ กิ่งนี้เป็นกิ่งพันธุ์บัคคาเนียนะคะ ที่นี่ก็เลยเสียบยอดสองกิ่งนะคะ เป็นต้นแฟนซีไปซะเลยนะคะ ก็ได้ทั้งพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็พันธุ์ดี อยู่ในต้นเดียวกัน การดูแลจัดการที่นี่ก็ยังเป็นปล่อยป่าก็คือยังไม่รู้วิธีการนะคะ สังเกตว่าเห็นไหมว่าต้นเนี่ยเลื้อยลงมาแบบนี้ กิ่งใหญ่ขนาดไหนต้นเลื้อยมาเขาก็ยังไม่ให้ตัดแต่งกิ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่ว่าข้อดีของที่นี่ก็คือมีต้นขนาดใหญ่แบบนี้ แล้วก็มีพันธุ์พื้นเมืองเยอะเลยนะคะ อะโวคาโดต้นนี้ใหญ่มากนะคะ เป็นต้นที่เพาะเมล็ดนะคะ ที่นี่ก็เพาะไว้ประมาณน่าจะเกินยี่สิบปีได้แล้วนะคะ สูงมากๆ เดี๋ยวไปดูหน่อย แต่ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะคะ ก็แนะนำให้ตัดแต่งกิ่งก็ดูแลรักษา แล้วก็ตรงกิ่งข้างด้านล่างก็ยัง ไม่ได้ตัดแต่งเนาะ นี่ นะ มันก็เลยไม่ค่อยดกในปีนี้ เพราะว่าแกยังไม่ได้ดูแลนะคะ ใหญ่มาก
จากที่เราเดินสำรวจนะคะที่ต้นอะโวคาโดในตำบลแก่นมะกรูด พบว่ามีแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เป็นต้นพื้นเมืองนะคะ สิ่งที่เราทำต่อไปก็คือการถ่ายทอดเทคโนโลยีการขยายพันธุ์นะคะ การเปลี่ยนยอดให้กับต้นพันธุ์อะโวคาโดต้นใหญ่ๆแบบนี้แหละนะคะ เพราะว่าบางต้นเองเนี่ยทางเกษตรกรเนี่ยอยากจะเปลี่ยนพันธุ์ให้ทำยังไงนะคะ เราก็จะถ่ายทอดโดยการคัดเลือกนะคะยอดพันธุ์นะคะ การคัดเลือกยอดพันธุ์เราก็จะเลือกยอดพันธุ์ที่มีลักษณะกึ่งแก่กึ่งอ่อนนะคะ ก็จะเป็นยอดพันธุ์ที่ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่แก่จนเกินไป ถ้าอ่อนเกินไปแบบนี้นะคะ ก็จะไม่เหมาะที่จะนำมาต่อกิ่งนะคะ ต้นอะโวคาโดต้นนี้เป็นต้นที่เกษตรกรตัดกิ่งออกมาแล้วก็แตกกิ่งใหม่นะคะ เราก็ทำวิธีการแบบฝานบวบนะคะ คือทำรอยแผลของต้นใหญ่หรือต้นหลักเนี่ยเป็นรูปฝานออกเป็นเหมือนรูปบวบนะคะ แล้วก็ฝานตัวของกิ่งนะคะให้มีลักษณะเหมือนบวบเหมือนกันเอามาประกบกันแล้วก็พันด้วยผ้าพลาสติกนะคะ สังเกตที่ยอดนะคะ เราจะใช้ตัวพลาสติกพาราฟิล์มในการพันยอดเพื่อให้ยอดนั้นสามารถแตกออกมาได้ง่ายนะคะ วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการขั้นตอนง่ายๆนะคะ ที่เราจะ ขยายพันธุ์นะคะ แต่สำหรับต้นที่มีขนาดใหญ่เราก็มีอีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่าการต่อกิ่งแบบเสียบเปลือกนะคะ เราก็จะใช้วิธีการลอกเปลือกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอากิ่งพันธุ์ดีที่ได้มานะคะ มา มาปาดเป็นแนวยาวคล้ายๆกับฝานบวบนะคะ แล้วด้านหลังก็ปาดเฉียงเป็นรูปลิ่มนิดนึงนะคะ นำมาเสียบลงบนตัวตัวต้นตอนะคะ เสียบลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วใช้ผ้าพลาสติกเป็นตัวพันนะคะ พันจากล่างขึ้นบนนะคะ พันให้มิดตัวยอดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็มัดผ้าพลาสติกให้แน่นนะคะ ให้ติดกับตัวต้นนะคะ ให้แน่นเลย
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงผู้เชี่ยวชาญการต่อกิ่งกันนะ
ลองก็จะแตกตรงตาก็กรีดตรงตรงตรงนี้ก็ตัด
เวลามันแตกออกมา
อืม
หน้าแตก
สะกิดตรง
อ๋อครับ
เอาลองเล่นก่อนประมาณสักสี่สิบวันก็เริ่มดูว่าก็เริ่มจะ
นี่ไงมะกรูดกำลังบอก
สี่สิบหรือสี่สิบห้าวัน มันตรงช่วงไหนที่เขาแตกดีก็กรีดตรงนั้น แล้วก็จะพุ่งออกมานะ
กรีดให้มัน
กรีดให้มัน
กรีดให้มันทะลุ
ครับกรีดกรีด
ทะลุ
อ่าใช่
กรีดมันทะลุออก
ออกมาอ่า
ใช่เพราะว่าให้ให้ตาเขาแทงออกมาได้
มาครับ แล้วแล้วแล้วต้องใช้กรรไกรตัดตรงตรงนี้ออกด้วยถ้างั้นเดี๋ยวก็จะไปเลี้ยงตรงกิ่งตรงนี้
อ๋อคือถ้าเรา
ครับ ครับ
เอ่อติดตามใหม่เนี่ยคือเราต้องตัดต้นนี้ออกเลย
ตัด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 คลิปตรงนี้เลย
อ๋อโอเคครับ
ขอขอบคุณมูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริที่ให้ทุนให้พวกเราได้มาถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ตำบลแก่นมะกรูดในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ